We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
มาลุยกันครับ
And remember to check the whiteboard for help.
ดูออนก่อนนะเราขอเคลียร์ quest อีกเกมหนึ่งก่อน
ได้เบ็ตตี้มิลเลอร์
We've had no reports of violence, but keep an eye out.
Capture Photo โอ้โห Sanity เหลือ ยี่สิบห้า แล้วก็ทำความสะอาดห้องด้วย Crucifix เฮ้ย เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า Smudge Stick อืมเฮ้ย คุณช้างอยู่ไหน
ผมอยู่หน้าบ้านครับมาวางของเฉย
อ๋อครับ มีมีความมีมีคนกลัว นั่นคือผมเอง
ๆไอ้คนเกมนี้มันไม่รู้จักใช้มือซ้ายเลยไง
<laughs>
รู้ไหมว่ามันถือของสองมือได้นะ
แต่มันไม่ถือ ถ้าอยากถือของต้อง วี อาร์ ครับ วันก่อนเห็นคุณเปรี้ยวเล่นแบบ วี อาร์ นี่คือ อย่าง อย่างฮาเหมือนเจได
มันคอสเพลย์กันได้ใช่ไหมฮะ วี อาร์
เออได้นะครับ คอสเพย์คือเล่นด้วยด้วยกันได้กับคนเล่นธรรมดาเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมลงไปเปิดไฟก่อน
ได้ครับ
มีประตูแง้มอืมไม่มีลายนิ้วมือ
อืมระดับนี้เรามาแค่เพื่อวอร์มเท่านั้น Get Get out of sight Betty Miller Are you here อยากเจอผีชุดนอนอ๋อครับ
ไฟเปิดแล้วนะครับ
อยากเจอผีชุดนอนเว้ย ผมว่าอุณหภูมิไม่ค่อยต่ำเท่าไหร่เฮ้ยเริ่มเหลือเก้าแถวแถวห้องครัวครับ
ที่ผมเดินเข้ามาก็เฉยๆนะห้องครัวมันอุณหภูมิปกตินะ
อืม <coughs> เจ้าวิญญาณ เจ้าอยู่ไหน สิบ จริงด้วยครับ ปกติ
หาอุณหภูมิไม่เจอเลย
ใช่ใช่ ผมรู้สึกว่ามันอุณหภูมิสูงไปหมดทุกที่
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ห้องครัว
ครับ กับเอ่อชั้นใต้ถุนครับแปดแปดองศา แถวนี้ยี่สิบเลยอ่ะ
เพราะว่าเอาอุณหภูมิวัดไม่ได้ละเดี๋ยวลองเอาอย่างอื่นมา
เฮ้ย มันมีเสียงอะไรติ้งป่ะครับ
ไม่มีนะ
ใน ในชั้นใต้ถุนเอ่อชั้นใต้ดินห้าองศาครับ
โอเคน่าจะใช่ละ
โอ้โห
สามใช่ใช่ที่นี่แหละ
ใช่ อุ้ยเจอกระดูกด้วยคุณคุณช้าง เนี่ยไม่รู้กระดูกส่วนไหนเดี๋ยวเอากล้องมาถ่าย
ผมหยิบกล้องวิดีโอไป กับไม้กางเขน
ได้ งั้นผมเอา เอ่อ spirit box
ทำไมผมหยิบไม้ กางเขนไม่ได้
กับกล้องดิจิตอล <laughs> แกหลบอยู่ใต้ถุนสินะเจ้าวิญญาณ กระดูกอะไรก็ไม่รู้ครับ เก็บแล้ว เอองั้นผมปิดไฟถามมันนะ
โอเคครับ
ฮัลโหลเบ็ตตี้ Give us a sign ผมเจอ wood plank <laughs> ฮัลโหล give us a sign
ไปเอาของมาเติม
มีคน มีคนไปเอาของเพิ่ม <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล give us a sign Are you here
เอ่
Are you here
อ ทำไม night vision มันสว่างจ้าเลย ตอบใช่ไหมฮะ
ตอบครับ ตอบตอบ
โอเค
ขนลุกเลย
เหมือน ผมจะไม่เจอ
Are you here
เหมือนจะไม่มี ghost orb นะมัน
ครับมี Spirit Box แน่นอนครับ ผมถามอีกรอบ Are you here ว่าพูดช้าๆกูฟังไม่ออก Are you here ไม่เหมือนบอก behind ไม่ก็ได้ครับ
เอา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 เป็นว่ามันอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วมันก็ต่อ
เดี๋ยวผมจะเอาจุดธูป
สามองศา ครับผม
Quest น่าจะผ่านแล้วนะ
เสียงอย่างห้าวอ่ะ
วางสมุดแล้ว
Are you here? Away. งั้นผมมาเอากล้องวิดีโอเพิ่ม อุ้ยโหมันโยนมันโยนพู่กันครับคุณช้าง Hey Betty show yourself คุยกับมันปั๊บ Betty hello Are you here?
เออ ทำไมกล้องบนหัวคุณออฟมัน night vision มันชัดกว่า แต่ว่ากล้องที่ตั้งอยู่มันเบลอมากเลย
เอ่อ
อ๋อมีมีมี ghost orb มี ghost orb
ครับ มี Ghost Orb นะครับ
ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ มันเป็นไฟข้างหลัง ไฟไอ้นั่นอะเครื่องปั่นไฟ
อ้าว
แล้วก็แล้วก็มีแล้วก็มี DOTS ครับ มี DOTS
อ๋อมี DOTS ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะตะกี้เดินผ่านหน้าผมอยู่
เฮ้ย <coughs> ผมไม่เห็น
แล้วก็มันเขียนเขียนสมุดไหมครับ
เดี๋ยวนะครับ ผมดูให้ ไม่ไม่เขียนครับ มี Spirit Box แน่ๆ แล้วก็มี DOTS นะครับ
Ghost Writing
Yokai Wraith Phantom ผมจ้อง DOTS สักหน่อย
Ghost Orb ไม่น่ามีอ่ะเพราะว่าดูหลายมุมแล้ว
ครับ
เหลือ Fingerprint กับ อี เอ็ม เอฟ Level ห้า แต่ว่า อี เอ็ม เอฟ ตะกี้มัน level สาม
อืม
Fingerprint เดี๋ยวผมลองไปหาดู
DOTS โผล่มาอยากเห็น เร็ว ตัววิญญาณ ด้วยโหคุณช้าง คุณช้างนี่เอง นี่ผมไม่เห็นดอทจริงๆ อู้อู้
โอ้ยไม่มีกล้องด้วย ถ่ายไม่ทัน
อู้ ฮ่า ฮ่าฮ่าตกใจเหมือนกัน เบ็ตตี้ปรากฏตัวโว้ โอเย เบ็ตตี้ล่า เราจะทำการจุ๊บ
เออผมโดน
ไม่ คุณช้าง โดน
หลบไม่พ้น
โอ้โหเสียงเสียงกระจกแตกดังมาก คุณช้างอยู่ไหน
ผมอยู่ในห้องนอนด้านในฮะ
ครับ
Fingerprint อีเอ็มเอฟ
อย่าแล้วผมหากล้องไม่เจอ
มันไม่น่าเลย
ผมไปเอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่
ผมเดาว่าน่าจะเป็น
ไปแล้ว
Phantom เพราะว่ามันเอา เฮ้ย ไม่ใช่สิ
โอ้
Ghost Orb ไม่เราไม่เห็นนะ หรือว่าเรามองผิดผิดด้าน
คุณช้าง sanity เราลดไวมากมีมีโอกาสเป็น phantom สูงจริงๆครับ
โอเค งั้นเราตอบ Phantom ไว้ก่อน
ผมซดยาแบบสี่ขวดรวดอ่ะโอ้โห
อันนี้คุณอาร์ตจะมาหรือยังครับ
อาโต้นายจะมาหรือยัง
คุณอาร์ต เอ เอฟ เค ไปแล้ว
เรียบร้อย ผมถ่ายรูปคุณช้างคุณช้างอยู่ห้องนอนด้านในนะครับ
ใช่ครับ ข้างหลังครับ
หันหลัง อุ้ยหัวจุ่มกำแพง เรียบร้อยผมผมไปแล้วผม เบตตี้เล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย งั้นผมเดาเป็น phantom เพราะว่าเรา sanity เหมือนลดไวเกินครับพอเห็นตัวมันปุ๊บ น่าจะ โดนเลยอ่ะ
นะครับปิดเลยก็ได้
ผมตอบเลยนะครับงั้นปิดรถเลยนะ
ครับ
อื้อหือ นักล่าเราโดนไปหนึ่ง
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
เป็น เวทครับ <laughs>
มันหลอกเรา
มันหลอกเรา มันหลอกมันต้มเราซะเปื่อย งั้นเราไปบ้านเดิมครับ ระดับเดิมด้วย ผมรู้สึกว่า มัน มันก็ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ระดับกลางเนี่ย เฮ้ย เอ่อ คุณช้างครับ ไอตัวข้างบนมันยังอยู่เลยครับ เพราะน้องที่แอบมองเราข้างบนนะครับ
ปล่อยให้น้องเขาอยู่ตามลำพังไปฮะ
มันยังคงมองเราอยู่ ลุยนะครับ
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
เฮ้ยซูซานก ราเซียครับตอนนี้
And remember to check the whiteboard for help.
ส่วน gracia ที่แปลว่า ขอบคุณในภาษานั่นแหละ
New intel. Reports of light switching.
เอ่อ ใช่ ภาษา
Possibly harmless, but be careful out there.
เอ่อ อิตาลีป่ะครับ
ไว้เอ่อเป็นไม่สเปนก็โปรตุเกสผมจำไม่ได้
อ๋อ กราเซีย ถ่ายรูปผีอีกแล้ว ผมรู้สึกว่าแบบโปรกับ Nightmare เนี่ย Nightmare นี่คือไม่ต้องเล่นกันแล้ว แต่ว่าแบบโปรก็ผีออกมาให้เห็นตัวยากเหมือนกันครับ <laughs> ไม่ชอบตอนผีมันปรากฏตัวมาแล้วมันเป็นตัวใสๆครับ แบบเราไม่เห็นว่ามันเป็นตัวอะไร โอ้โห วันนี้ฟ้าท้องฟ้าแจ่มใส
เดี๋ยวผมลงไปเปิดไฟ
ครับ
เอ้า มันเปิดน้ำใส่ผมอะ เปิดฝักบัว
โอ้ เปิดอัดหน้าเลย
ใช่ครับ ตู้แง้มด้วย
ถ่ายรูปแป๊บ
เปิดไฟแล้วครับ
อ๋อครับ ประตูแง้มตรงไหนนะครับ
ไอ้ห้องตรงนั้นแหละฮะไอ้ตรงที่เป็นซอยอ่ะ
อ๋อครับ
มีเจอกระดูกแล้วกระดูกในห้องครัวนะครับ
ครับครับ กระดูกในห้องครัว คุณช้างมีกล้องไหมครับ
ไม่มีฮะ
อ๋อ งั้นผมมีเอ้ยกระดูกนี่มันชิ้นส่วนไหนก็ไม่รู้ ผมเก็บเลยแล้วกัน หน้าทางจะเป็นผีอ่ะ อุ้ย มันเปิดวิทยุครับ
ตรงนี้หก ผมได้หกตรงนี้ในทางเดินตรงนี้
อ๋อ ครับ
ห้าละห้าละ มีเสียงเปิดประตู
ใช่ โอ้โห เอาแล้ว โอ้ เป็นผีชุดนอนครับ
มันเกิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่ามันมาแบบเป็นตัวใสๆโอ้โห ไม่ปลื้มเลย <laughs> กำลังบ่นว่าผีใสไม่ชอบ มองไม่ถนัด
โอเคงั้นเราตรงนี้ไปก่อน
โอ้ ว้าว
อี เอ็ม เอฟ สี่ เอ๊ะหรือว่ามันอยู่ตรงทางเดิน
เป็นไปได้นะครับ
เดี๋ยววางกล้องสองจุดนะ
Are you here? Are you here? Give us a sign. Susan Garcia. Hello. Hello, Susan. Take a bath. Susan, where are you? Susan, give us a sign. Hello, Susan. Susan ไม่ตอบ Hello, Susan.
เอามีลายนิ้วมือครับ
อ๋อ มี fingerprint นะครับ
มามาถ่ายรูปตรงห้องน้ำหน่อยฮะ
ได้ครับก็ผมไปหยิบกล้อง ตอนนี้รู้สึกว่าลายนิ้วมือมันจะไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับ แชะ มีห้านิ้ว
ผมกล้องติดในห้องนอนด้วยเผื่อมี โอเค
ครับ วันนี้เราเจอ fingerprint หนึ่ง อือหือยังระบุไม่ได้
คุณอ๊อฟลองเอาธูปไปเดินวนก็ได้นะ
ได้ครับ
ผมว่าจะหมดเวลา
ผมซดยาเข้าไปหนึ่งขวดละ
เอ๊ะเหมือนมีดอท แต่ผมไม่มั่นใจ
งั้นงั้นงั้นทูบก่อน
โอเค เคลียร์
quest ผ่าน
เราก็ไปดู ดอทกับ กดออฟข้างในแบบปลอดภัยดีกว่า
ได้ครับ แต่ผมเนี่ยจะอยู่ข้างในบ้าน และถ่ายรูปมันให้จงได้ โอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งแค่ผม
ได้ยินเหมือนกัน
<laughs> อย่านะ น้องอย่านะ
ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงทางเดินหรือว่าในห้องนอนห้องห้องเด็ก
ใช่ใช่ครับ มันมันก้ำกึ่งมากเลย โอ้โหแห่แค่แห่เอง แต่อุณหภูมิมันสูงทั้งคู่เลยครับ แบบ
เดินมาอยู่ห้องน้ำ
อะไร ห้องน้ำนี่สิบเก้าอุ้ยเห็ด
อ๋อมีมีดอทมีดอทมีดอทครับ
เออ คุณช้างผมว่ามันอยู่ในห้องน้ำ ห้องน้ำอุณหภูมิลดลงเหลือ เหลือแค่สี่องศา สามองศาเองครับ
ใช่ครับย้ายของย้ายของมีดอทครับงั้นก็ย้ายของกัน
มีดอทใช่ไหมครับ ได้ครับ ย้ายของ นี่ผมไม่เคยเห็นดอท <laughs> คือแบบนานๆเห็นชัดๆจะจะ
ห้องน้ำมันหา ghost orb ยากมากมันที่วางกล้องไม่มี
ครับเล็กมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมเห็น ghost orb ตรงเนี้ยตรงทางเดิน
อืม ครับ
เอ้ยไม่ใช่ ghost orb ไอ้ dot อะฮะ
dot เลยใช่ไหมครับ
มันจะอยู่ในห้องน้ำได้อย่างไร
เออ
Are you here? Where are you? How old are you? Are you here? Are you friendly? Are you friends? How old are you?
แต่ใน ห้องน้ำ
Where are you? What do you want? How old are you? How old are you? Are you here? Where are you? How old are you? Are you friend? Are you friendly? มัน เหมือนมันไม่ตอบไมค์ผมหรือเปล่า
เออคุณช้างมันขยับประตูป่ะครับ ผมได้ยินเสียงมันแก๊ก
Phantom Banshee กับ Ghost
Are you here?
ก็
November ภูมิมุนชายลอยกระทงลอยกระทง อุ้ยมันโยนไอมีใครโยนพวกแปรงสีฟันลงอ่างป่ะครับ
ไม่มีนะผมไม่ได้ท
มันแบบปัดแปรงสีฟันลงอ่างหมดเลยครับ
ำเฮ้ยห้าห้าห้า
เฮ้ย
ได้ห้าได้ห้าได้ห้า
สามอย่างละ
โกโย
ว้าว คอยอสิบห้า เป็น
โอเค
ตะกี้เป็น อี เอ็ม เอฟ นะครับ
ใช่ครับ
เออ แล้วมันผีมันตัวนี้มันทำอะไรบ้าง
ไม่ว่าโอโย อ๋อต้องถ้ากโยอ่ะคือต้องมองผ่าน วิดีโอเท่านั้นถึงจะเห็น dot
เห็น dot อ๋อ เอ๊ะตะกี้คุณช้างมองผ่านวิดีโอใช่ไหมครับ ถึงแบบเห็นมัน
ใช่ครับผมมาดูที่คอม
ครับ อืมผมเอากล้องไปตั้งเพิ่ม
จริงเราไปเลยก็ได้นะ
ได้ครับ เรารู้แล้วมันเป็นผีชุดนอนแล้วมันคือกอยอ ผมขอดูสักนิดผมอยากเห็น แบบตอนคุณช้างเห็นมันผ่านนี่แบบนานไหมครับ
ก็สักพักหนึ่งฮะแล้วมันก็ผ่านมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป
ผ่านแบบว่า เพื่อ ไม่เห็นเลย
ลองเอากล้องไปตั้งตรงตรงทางเดินก็เลยมันอาจจะหลบมุมอยู่
อ๋อครับ
เพราะว่าที่ผมมองเห็นมันอยู่ทางมุมด้านขวาติดกำแพง กำแพงน่าจะบังอยู่
มุมได้
Show yourself
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย
อ่าพอดีเกมมันอัปเดตครับ เมื่อกี้เพิ่งมา
กำลังแบบ
เด็ด เรียบร้อย
เจอหลักฐานครบแล้วกำลังดูว่ามัน
มี
ดอท
รหัสห้องนั้นนะ
ใช่
อัปเดตใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน แพชอะไรทีละเจ็ดกิกวะ <laughs>
โอ้มันไม่ได้จะออกง่ายๆเหมือนกันนะครับเนี่ยไอ ไอ ดอทเนี่ย พอดีอาโต้มาพอดี
หรือมันต้องมีคนอยู่ในบ้านด้วยมันถึงจะออก
เออ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมลอง
มันเรา เราไม่อยากให้คุณออฟเป็นคนออกออกทุนนายทุนผมไปเอง
<laughs> ทุกคนต้องกลับบ้านได้แม้เราจะมากันแค่สองคนนะครับคุณช้าง
อี เอ็ม เอฟ มันดังลั่นเลย
<laughs>
<laughs> กลับก่อนผมกลับก่อน เก็บของเลยก็ได้มั้งครับ
ได้ครับ เราตอบละ ไม่ยอมให้เห็น ฮ่าฮ่าเราได้หลักฐานครบสามชิ้น
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
โอเคเดี๋ยวรอคุณอาร์ตแป๊บนึง
ได้ครับ อืม เออไอ้น้องที่มองเราข้างบนนี่มันก็ไม่ไปไหนหรอวะมันอัปเดตใหม่เลยนะโว้ย
ตอนอัปเดตลืมเอาน้องไปด้วย
<laughs> ทีมงานลืมเก็บน้องอ่ะ